โอเค ตอนนี้มาครบสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเดี๋ยวจะมาดูกันดีกว่าว่ามันจะน่ากินน่าอร่อยแค่ไหนนะครับ โอเค
I am รัชอูม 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 I am รัชอูม
สวัสดีเพื่อนทุกคนครับพวกผมนะครับรัชอูมนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวของอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครับผมจะมารีวิวไอ้นี่เลย จะแต้มจะดูก่อน ข้าวไก่ผัดพริกนะครับตาชิมดูนะครับเป็นข้าวพร้อมทานนะครับก็คือว่าอารมณ์จะเหมือนแบบอะไรวะบะหมี่ถ้วยร้อนอะที่เพื่อนเคยเคยได้กินกันอะบะหมี่ถ้วยร้อนที่ว่ามันเคยโด่งดังอยู่ช่วงพักหนึ่งอะไอ้แบบนั้นเลยมันจะมีแบบคล้ายๆแบบสารกันสารทำความร้อนข้างในนี่แหละเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนดูนะครับว่ามันทำยังไงกันแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาแกะอันนี้กันดีกว่านะโอเค โอเคครับเพื่อนครับตอนนี้พวกเราก็แกะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนี่แป๊บหนึ่ง โอเคครับตอนนี้ครับแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับตอนนี้ครับเราก็แกะแกะมันออกจากถุงเรียบร้อยแล้วครับก็มันก็ประกอบด้วยอันนี้น่าจะเป็นอันนี้ครับ นี่นะครับไก่ผัดพริกครับตาชิมดูนะครับเป็น คล้ายเป็นเป็นกับข้าวนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นช้อนนะครับ ช้อนและนี่ก็เป็นข้าวนะครับข้าวข้าวหอมมะลิอย่างดีเลยนะครับดูจากสภาพทรงนะครับแล้วก็นี่เขาจะเป็นเป็นอะไรเนี่ยอ๋อผงกัน <laughs> ผงอันนี้ผงกันชื้นครับกินไม่ได้นะครับอย่ากินนะแล้วก็นี่ก็จะเป็นแบบว่าไงอะเป็นอันนี้อุปกรณ์สำหรับทำนะครับแล้วก็นี่ครับ ช้อนนะครับแล้วก็กระดาษทิชชู่นะครับโอเค และนี่ก็จะเป็นน้ำ water ครับน้ำ water เป็นโฟกัสก็ไม่ชัด น้ำที่เป็น water นะครับที่ใช้สำหรับไอซองกันความร้อนอันนี้จะเป็นซองกันความร้อนถ้าจำไม่ผิดน่าใช่โอเคน่าจะต้องแกะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่กันชื้นเป็นซองกันความร้อนโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำดีกว่า ขายเพื่อนครับมาดูวิธีการทำกันดีกว่าครับเราจะทำเกี่ยวกับงานการอุ่นการอุ่นให้มันสุกเพื่อที่เราเพื่อที่เราได้กินนะครับ ก็คือก็คือพูดง่ายๆคือทำให้มันร้อนนะครับร้อนก่อนกินนั่นเองโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นซองความร้อนครับเขาให้เรานะครับฉีกนะครับ ฉีกซองความร้อนออกมานะครับโอเคมันจะเป็นซองแบบนี้ใช่ป่ะ แล้วเราก็วางไว้ตรงในนี้เลย วางไว้ตรงไอ้เนี่ยไอ้เรียกว่าอะไรไอ้พัดตรงพลาสติกกระมุงกระมังเรียกไปเถอะ วางวางมันแบบนี้นะครับ โอเคแล้วเราก็นี่เตรียมน้ำก่อนเลยน้ำน้ำที่จะใส่ในที่ตัวทำความร้อน โอเคเราก็ฉีกน้ำนะครับ แป๊บนึงฉีกน้ำฉีกน้ำ จริงๆน่าใช้น้ำบ้านเราก็ได้นะแต่ถ้าใช้น้ำบ้านเราเดี๋ยวเราจะกะปริมาณไม่ถูกไง โอเคแล้วแล้วเราก็เทปเทลงไป เทลงไป จากนั้นซองความร้อนกำลังทำงานแล้วเราก็เอาถาดข้าวลงไป เอาถาดข้าวลงไปเสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้ครับซองไก่นะครับวางบนนี้ครับ แล้วเราก็ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีนะครับ ปิดฝาทิ้งไว้นะครับ ร้อนไหมดูก่อนร้อนไหม เริ่มร้อนแล้วครับเริ่มร้อนแล้วครับเริ่มที่ทำความร้อนเริ่มโอเคครับเริ่มเริ่มชีเริ่มชูเริ่มชีแล้วครับ โอเคสักประมาณสักสิบนาทีนะครับ เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว เสียงเหมือนเป็นระเบิดนิวเคลียร์จุ๊จะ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  เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว โอเคเดี๋ยวเราทิ้งไว้สักสิบนาทีแล้วกันเดี๋ยวเราก็มาถ่ายกันต่อนะครับ ตอนนี้ครับอาม่าผมครับกำลังอึ้งกับนวัตกรรมใหม่ของโลกแล้วนะครับก็คือว่าอาม่าผมแก่แล้วครับอายุแปดสิบกว่าครับไม่รู้นะครับว่าสมัยนี้ครับมันมีแบบอาหารพร้อมทานสามารถใช้ซองทำความร้อนแล้วก็อุ่นได้เลยครับยายผมยังแบบว่าติดเตาติดฟืนทำกันแบบสมัยโบราณครับเขางงครับงงนะครับยายผมงงมากครับว่ามันเป็นไปได้ไงครับว่ามันสมัยนี้มันมีเครื่องทำความร้อนแล้วหรือเนี่ยครับมานั่งยืนดูนะครับหน้าหมูฮู้เลยครับนี่ครับยืนดูครับ <laughs> ตอนนี้ผมก็ร้อนครบสิบนาทีก่อนแล้วค่อยเปิดกล่อง เพื่อนๆตอนนี้ครับเราก็ทำมาเรียบร้อยนะครับข้าวผัดข้าวไก่ผัดพริกนะครับตาชิมดูครับตอนนี้ครับก็เป็นเห็นที่เพื่อนเห็นนะครับหน้าตาก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยน่าทานสักเท่าไหร่ครับอาจจะอาจจะเป็นเพราะผมทำครั้งแรกด้วยแต่ก็ประมาณนี้แหละครับก็คือว่าทำให้มันร้อนเรียบร้อยแล้วก็เราก็สามารถกินได้เลย นี่จะเป็นหน้าตาของมันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามากินเพื่อนดูดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไง นี่เดี๋ยวเราซูมเลย ซูมจาน โอเคเห็นแล้วโอเคเดี๋ยวเรามากินเพื่อนดูกันดีกว่า อันนี้ผมกินทั้งตอนมาร้อนๆเลยเนี่ย ใช้ได้นะแต่ข้าวเหมือนจะแต่ข้าวเหมือนจะดิบว่ะ <laughs> อาจจะทำผิดวิธีหรือเปล่าเราไม่แน่ใจ
ท้องมึง
อืม แต่รสชาติมันก็รู้สึกว่าก็โอเคนะก็อร่อยนะ
แต่ข้าวดิบ
อร่อยใช้ได้แต่ข้าวเหมือนจะดิบๆหน่อยเพราะว่าดูเหมือนว่าจะทำไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยเป็น แต่ถือว่าโอเคอยู่ ถ้าคนไหนแบบเดินทางไปเดินทางไปไหนไกลๆไปต้องขับรถนานๆเนี่ยไม่มีเวลาแวะข้างทางหรือไม่มีเวลาแวะร้านอาหารตามทางอ่ะก็ซื้อไปติดรถได้นะผมว่าผมผมแนะนำเลยนะ รสชาติก็ไม่ขี้เหร่ ห้าดาวไม่สามดาวอะ
ทำไม่ถึงสิบนาทีมั้ง
น่าจะใช่มากน่าทำให้สิบนาทีแต่ว่าพอจะกินได้อยู่ มันก็กินได้ป่ะ
ข้าวสวยเรานี่ใช่ไหม
หืม
ข้าวสุกที่เราทำนี่ไหม
นั่นแหละข้าวเรือกับมันนี่ข้าวหอมมะลิอร่อยมาก
แล้วเอาข้าวสารไปทำ
โอเคครับเพื่อนคลิปวันนี้ก็ขอจบลงแล้วนะครับเพราะว่า เอาจริงผมคิดว่าผมอาจจะทำผิดขั้นตอนนะครับเลยทำให้ข้าวแข็งนิดนึงแต่ก็โอเคครับสำหรับข้าวไก่ผัดพริกตาชิมดูนะครับผมคิดว่าก็โอเคนะครับถ้าสมมติเพื่อนคนไหนที่ว่าขับรถไปทางไกลหรือไม่มีเวลาไปซื้อของตามไปไปซื้อกินตามร้านอาหารข้างทางครับก็ติดรถเอาไว้ได้นะครับเพื่อที่จะแบบว่าสะดวกสะดวกหน่อยก็จอดข้างทางแล้วก็หยิบมาแล้วก็หยิบมากินได้เลยนะครับหรือก็ทำตามที่ผมบอกเลยครับก็ทำตามที่ผมบอกก็แหละเออทำให้ข้าวมันสุกโอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ